ธนาคารอาคารสงครา์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชัน GHB Algen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคารที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นอาทิการขอสินเชื่อโดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเอง การเปิดบัญชีเงินฝากประจําดิจิทัลที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจําและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันทีและการฝากโอนเงินฝากออมทรัพย์พิเศษซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษจากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้น พร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน g h b All ตั้งแต่วันที่7มิถุนายน2566โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน g h b All g e n ได้ที่ App Store, Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทอสอทุกสาขาทั่วประเทศหรือ G H Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์02-6459 0 0หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ w w w G H Bank Co Th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า15นาิกาถึง15นาิกาาทีทินนี่ท n n ช่อง16สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook, Application, TikTok, Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข,ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ